คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันศุกร์ที่ 24 ตุลาปี 68 4 คู่วันนี้เริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม คิกออฟตี 2หมายการเปิดมาให้ลีดเหนือกว่าครึ่งลูก เจ้าบ้านลีดอันดับ 16 ของตารางแข่ง 8 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 8 แต้ม ส่วนเวสต์แฮมอันดับ 19 มีอยู่ 4 แต้มจากการแข่ง 8 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 6 เกมล่าสุดที่เจอกันปี 2023 ในพรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมเปิดบ้านชนะลีดไป 3-1 ส่วนเกมล่าสุดที่ลีดเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมเสมอกัน 2-2 เกมล่าสุดของลีดบุกไปแพ้เบอร์ลี่ 2-0 ส่วนเฝ้าหลังล่าสุดแพ้ให้กับสเปอร์ 2-1 ส่วนเวสต์แฮมเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอล 2-0 ตัวหลักของลีดวันนี้แจ็คแฮร์ริสันและโดมินิกไคเวิร์ตเลวิน ส่วนเวสต์แฮมฝากความหวังไว้กับลูคัสปาเกตาจารอดโบเวนและซัมเมอร์วิลโป้งเดียวมองว่าลีดแพ้มา 2 เกมติด เช่นเดียวกับทางด้านเวสต์แฮมแต่ลีดยังคงได้เปรียบเมื่อเล่นในบ้านเพราะว่าผลงานในบ้านก่อนที่จะแพ้สเปอร์ 3 นัดในพรีเมียร์ลีกไม่แพ้ใคร ชนะเอเวอร์ตันเสมอนิวคาสเซิลและเสมอบอร์นมัธส่วนเวสต์แฮมอาการยังคงไม่ดี ถึงแม้จะเปลี่ยนเฮดโค้ชแล้ว ยังหาจุดลงตัวไม่ได้เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้เบรนท์ฟอร์ดไป เกมรับดูมีปัญหา เกมบุกก็ทำสกอร์ไม่ได้ วันนี้บุกมาไม่น่าจะชนะลีดได้โป้งเดียวคำนวณว่าลีดจะชนะ 2-1 นะทุกคน คู่ต่อมาโซเซดาดเปิดบ้านเจอเซบียาเตะกันในศึกลาลีกาในเวลาตี 2ไมการเปิดมาให้โซเซดาดเหนือกว่าครึ่งลูก ปัจจุบันโซเซดาดอันดับ 18 ของตารางแข่ง 9 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 5 ทำได้ 6 แต้ม ส่วนเซบียาอันดับ 9 เก็บได้ 13 แต้มจากการแข่ง 9 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเดือนมีนาคม 2025 โซเซดาดเปิดบ้านแพ้เซบียาไป 1-0 ส่วนผลงานเกมล่าสุดของโซเซดาดบุกไปเสมอกับเซตาบิโก้ 1-1 ส่วนในบ้านล่าสุดแพ้ให้ราโย 1-0 ส่วนเซบียาเกมล่าสุดเฝ้ารังแพ้มายอร์กา 1-3 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกไปชนะราโย 1-0 ตัวหลักโซเซดาดวันนี้มิเกลโอยาซาบาวยืนคู่กับอังเรเมเรเนเซีย ส่วนเซบียามีลูเบนวากัสและไอแซคโรเมโรเป็นตัวความหวังในเกมรุกโป้งเดียวมองว่าผลงานของโซเซดาซีซั่นนี้ดูไม่ดีเอาซะเลย แต่ว่าวันนี้ได้เล่นในบ้าน แล้วกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต โซนตกชั้นอันดับที่ 18 ยังไงก็ต้องสู้ตาย อย่างน้อยต้องมีแต้มติดไม้ติดมือ แต่ว่าเซบีย่าเองก็เป็นคู่ปรับที่ฟอร์มเกมเยือนกำลังเดือด 3 นัดหลังสุดบุกชนะคู่ต่อสู้ทั้ง 3 เกม เลยมองว่าวันนี้อาจจะเจองานยากหน่อย แต่ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านโซเซดาจะสู้สุดใจ ถึงแม้จะไม่ชนะ แต่ก็ไม่น่าแพ้ โป้งเดียวคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอกัน 1-1 นะทุกคนคู่ต่อมาเอซีมิลานเปิดบ้านเจอปีซ่าในศึกเซเรียอาอิตาลีคิกออฟตี 1:45 ไมการเปิดมาให้เอซีมิลานเหนือกว่า 1.5 เจ้าบ้านมิลานนำจ่าฝูงแข่งไป 7 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 16 แต้มส่วนปีซ่าอันดับที่ 20 แข่ง 7 เสมอ 3 แพ้ 4 ยังไม่ชนะใคร เก็บได้แค่ 3 แต้ม เกมล่าสุดของเอซีมิลานเปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่า 2-1 ส่วนปีซ่าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวโรนา 0-0 แต่ถ้าเป็นเกมเยือนนัดล่าสุดบุกแพ้โบโลญญา 4-0 ตัวหลักของเจ้าถิ่นเอซีมิลาน อเล็กซิส ซาเลเมเกอร์ ราฟาเอล เรอัล และยูซุฟ โฟฟาน่า ส่วนปีซ่ามีตัวความหวังอย่าง สเตฟานโน โมเรโอ และเอมบาลา เอนโซลาโป้งเดียวมองว่าเอซีมิลานเหนือกว่าทุกประตู ผลงานในช่วง 7 เกมหลังสุดทุกรายการ มิลานเก็บชัยได้ถึง 6 เกม มีเสมอยูเวนตุสแค่เกมเดียว โดยการไปเยือน ส่วนในบ้าน4นัดหลังสุดทุกรายการชนะรวด ชนะทั้งโบโลญญา เลเช่ นาโปลี และฟิออเรนติน่า ส่วนปีซ่าก็อย่างที่สถิติบอกในเกมลีกเปิดมายังไม่ชนะใครเลย โป้งเดียวคำนวณว่าเอซีมิลานจะชนะ 2-0 นะทุกคน คู่สุดท้ายไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน แวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านเจอยูโดนเบอร์ลิน คิกออฟตี 1:30หมายการเปิดมาให้เจ้าบ้านเบรเมนเหนือกว่าที่ปอปอเจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนอันดับ 12 ของตารางแข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เก็บได้ 8 แต้ม ส่วนยูโดนเบอร์ลินอันดับ 9 แข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 เก็บได้ 10 แต้ม เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเสมอกันในบ้านยูโดนเบอร์ลิน 2-2 ส่วนเกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านแวร์เดอร์เบรเมนปี 2024 ในเดือนธันวาเจ้าถิ่นแวร์เดอร์เบรเมนชนะยูโดนเบอร์ลินไป 4-1 ก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 เกมยูโนเบอร์ลินไม่ชนะแวร์เดอร์เบรเมน ส่วนเกมล่าสุดของแวร์เดอร์เบรเมนเพิ่งบุกไปเสมอกับไฮเดนไฮม์ 2-2 ส่วนฟาวหลังล่าสุดชนะซางเปาลี 1-0 ส่วนยูโนเบอร์ลินเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกลัดบัก 3-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกไปแพ้เลเวอร์ 2-0 ตัวหลักแวร์เดอร์เบรเมนวันนี้โรมาโนชมิดและมาโกกรู ส่วนยูโนเบอร์ลินมีทีมสกาเกอร์และแอนเดรอีลิชเป็นตัวความหวังในวันนี้โป้งเดียวมองว่าแวร์เดอร์เบรเมนมีโอกาสที่จะเก็บชัยได้มากกว่า วันนี้ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน อีกทั้งสถิติ head to head ก็เห็นได้ชัดว่า 2 นัดที่คู่นี้เจอกันแวร์เดอร์เบรเมนไม่แพ้ ส่วนผลงานเกมเยือนของยูเนียนเบอร์ลินยังไม่คงที่ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอเลยมองว่าโอกาสที่แวร์เดอร์เบรเมนจะมีแต้มน่าจะเป็นไปได้มากกว่าโป้งเดียวคำนวณว่าแวร์เดอร์เบรเมนจะเปิดบ้านชนะ 2-1 นะทุกคนและท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า